The world on this day.
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงเข้ารับการศึกษาระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงซิดนีย์และสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการทหารแดนทรูน แคนเบรา ประเทศออสเตรเลีย เมื่อนิวัตประเทศไทย ทรงรับราชการทหารและทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก อีกทั้งทรงเข้าศึกษาในสาขาวิชานิติศาสตร์รุ่นที่สอง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทรงได้รับการศึกษาณวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักร ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประเทศชาติและพระสงฆ์นิกรชาวไทย โดยมิได้ย่อท้อ ดังคำกล่าวที่ว่า พระองค์คือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงปิดทองหลังพระ อีกทั้งเมื่อขึ้นครองราชย์แล้ว ก็ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทย ความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จึงทำให้พระสงฆ์นิกรชาวไทย ถวายความจงรักภักดีอย่างสูงสุด ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระสงฆ์นิกรแห่งราชอาณาจักรไทย ในวาระที่วันคล้ายวันพระราชสมภพเวียนมาอีกครั้ง ข้าพระพุทธเจ้าพนักงานบริษัทสานสู่อนาคต หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เว็บไซต์ เอ็กไซที วี ดอท โค ขอถวายพระพรชัยแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถิด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.